สวัสดีค่ะ มุกชัชยาค่ะ เผยภาพล่าสุดของคุณติ๋มเบญญพรนะคะ หลังจากคุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์ค่ะ ได้มีการเข้าไปยื่นมือช่วยเหลือถูกจับแปลงโฉมนะคะ เรียกได้ว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงไปที่หลายๆคนเนี่ยแทบจะจำไม่ได้เลย จากกรณีที่มีเพจของคุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์ค่ะ ออกมาเปิดเผยชีวิตของคุณติ๋มเบญญพรนะคะ อดีตนางแบบชื่อดังค่ะวัย 67 ปีที่ไม่เหลือเขาเดิมเลยนะคะ ให้แฟนๆเนี่ยได้ติดตามผลงานได้จำได้เลย คือเปลี่ยนไปมากๆเลยนะคะ กับสภาพผอมโซเหลือเพียงแต่กระดูกเท่านั้นค่ะ หลังจากที่เขาเนี่ยมีอาการป่วยเป็นไทรอยด์แล้วก็ถูกลมโป่งพองนะคะ เพราะตอนทำงานเนี่ยเรียกได้ว่าสูบบุหรี่จัดมากๆ แล้วก็ในช่วงยังรับงานได้นะก็สูบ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 มาอย่างต่อเนื่อง แล้วมีอีกหลายๆโรคค่ะที่ตัวเองเนี่ยจะต้องมีการต่อสู้ทำได้เพียงแค่สวดมนต์ก็เท่านั้นนะคะโดยทางคุณติ๋มเบญญพรค่ะยังเปิดใจว่าเพราะว่าโควิดเนี่ยถึงไม่สามารถออกไปโรงพยาบาลได้ ผมที่เป็นแบบนี้เนี่ยก็ไม่ได้สระมานานกว่า2เดือนแล้ว น้ำก็ไม่ได้อาบ อยู่คนเดียวด้วย แต่ก็มีเพื่อนๆเนี่ยคอยช่วยเหลืออยู่บ้างนะคะ ถึงเวลาเนี่ยเขาก็จะเอาข้าวเอาน้ำมาให้ ค่าห้องเนี่ยก็มีคนจ่ายให้ เพราะว่าคนเนี่ยสงสาร แล้วก็เห็นว่าตัวเองเนี่ยไม่มีงานไม่มีเงินนะคะ ก็เลยคิดว่ามาช่วยดีกว่า ก่อนตัดเหมือนตัดพ้อนะคะ บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวเองอ่ะเคยเพ้นสีวาดภาพขายนะ ขายได้เลยแหละ แต่เดี๋ยวนี้ตัวเองเนี่ยก็ทำไม่ไหวแล้วนะคะ ก็เลยมีการออกมาตัดพ้อค่ะ และล่าสุดนะคะ ทางด้านของ Facebook บิณฑ์บรรลือฤทธิ์ค่ะ ก็ได้มีการโพสต์ภาพ พร้อมกับข้อความระบุนะคะ บอกว่าเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยดูความเปลี่ยนแปลงของพี่เบญญพรไพฑูรย์สักหน่อย ทั้งหน้าตาแล้วก็ทรงผม ความสะอาดทั้งที่นอน ห้องที่อยู่แล้วก็ห้องน้ำ ขอบคุณน้องมุกที่มีจิตใจดีอยากจะทำให้พี่ติ๋มเนี่ย ช่วยเหลือพี่ติ๋มนะคะ ให้ค่าจ้างก็ไม่เอา ทำด้วยใจจริงๆ พี่เบญญพรฝากกราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่เป็นห่วง ตอนนี้เนี่ยมีเงินรักษาตัวแล้ว ได้ชีวิตใหม่จากทุกๆท่านเลย เห็นภาพแล้วผมก็ดีใจครับ ต่อไปนี้ขอให้พี่ติ๋มมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต มีแต่ความสุขตลอดไปครับ กราบขอบพระคุณเพื่อนๆทุกๆท่านที่ เข้ามาช่วยเหลือพี่ติ๋มนะครับ อย่างไรก็ตามค่ะ ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆคนจริงๆนะคะ ที่ให้การช่วยเหลือคุณติ๋ม แล้วก็เรียกได้ว่ามีการปรับปรุงสภาพความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือข่าวไว TNews แล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม